ไปดูผักสวนครัวกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ต้นอ้อดิบนะครับ นี่ก็ตะไคร้นะครับ ไม่รู้จะโตก็ได้ขนาดไหน อันนี้ก็กล้วยหอมกำลังขึ้นอย่างสวยเลย กล้วยหอมเนี่ยซื้อมาจากจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2568 กำลังสวยเลย นี่ต้นอ้อดิบ อันนี้ก็ตะไคร้นะครับ นี่ก็อ้อดิบนะครับ เนี่ย ผักสวนครัวนะครับมะเขือดิบพริก นะครับก็มี ดอกให้กินแล้วนะ นี่ทำเป็นค้างถั่วพูครับ ถั่วพู เนี่ยทำเป็นค้างขึ้นมาใช้กิ่งของไม้นะครับ แล้วก็มะเขือเนี่ยที่เห็นมะเขือ ปอกครับ นี่ก็เพาะพริก กระเหรี่ยงไว้นะครับ แล้วก็ นี่ก็ต้นถั่วพูต้นหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นเขียวๆเล็กๆอันนี้ก็คือ ต้นกะเพรา แล้วก็นี่ก็ถั่วพูครับ นี่ อันนี้พริกครับ พริกขี้หนู อันนี้ก็เพาะไว้เริ่มโตแล้วเดี๋ยวค่อยขยายไปใส่กระถางใหญ่ๆ อันนี้เล็กๆก็ยังครอบเอาไว้ นี่อนุบาลไว้ก่อน นะครับ นี่ผักตังโอนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ให้ต้น ถั่วพูมันขึ้นมา นี่ตะไคร้ นะครับ ต้นถั่วพู อันนี้ก็กะเพรา นะครับ ขึ้นเต็มเลยเนี่ยโอ้ยขึ้นเพียบเลยตอนแรกว่าไม่ขึ้น อันนี้ก็พริกนะครับ ถั่วพู อันนี้ก็ยังสวยเลยนะครอบไว้เนี่ยนะ ป้องกันนกเขามาเคลียร์ กับพริก อันนี้ก็ ต้นกะเพราเนี่ยโอ้ยขึ้นสวยมากเลย นะครับ เนี่ยก็เพาะเอาไว้ ให้มันอยู่ในนี้แหละครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้น พริกไทยนี่พริกไทยกินไม่หมดหรอกครับมีอยู่แค่นี้กินไม่หมดนะครับ กินได้ทั้งปีเนี่ยเห็นไหม นะครับลูกมันเยอะเลย นะครับนานๆเรามันทำอาหารทีหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เริ่มสุกแล้วนะครับเนี่ย มีให้กินทั้งปีเลยพริกไทย อันนี้ก็ นกเขาเป็นเพื่อนทุกเช้าจะมาเดินเป็นเพื่อนเล่นทุกเช้าเลย แล้วก็ให้กินอาหารเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยเดินมาเดินอยู่กุ๊กกู กูไม่กลัวด้วยนะเนี่ยมาเดี๋ยวนี้สนิทกันแล้ว เดินมาใกล้ๆเนี่ยจะจับเอาได้แล้วเนี่ยมาลูกมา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  เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินลูก อันนี้ก็เป็นต้น พริกไทยดำเหมือนกันนะ เนี่ยขึ้นต้นไม่สูงนะยังไม่ออกลูกไอ้ต้นเนี้ย นะครับก็เลี้ยงให้ขึ้นไป นี่ก็กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าครับ นะปลูกไว้กินลูกบ้าง ลูกกล้วยอยู่โน่น อันนั้นลูกมะม่วงเต็มต้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ให้มันสุกร่วงลงมาแล้วก็เอา เม็ดมาเพาะอันนี้ก็กล้วยอีกเหมือนกัน นี่แหละครับชีวิตในสวนหลังบ้านเล็กๆนะครับเราก็มีความสุขทุกวัน ผมอยู่ในสวนหลังบ้านเนี่ยอยู่ได้เป็น ครึ่งวันเลยนะครับ เดินดูชมนกชมไม้ชมไปชมพืชเราสังเกตว่ามันโตขึ้นทุกวัน นะครับ ดูมันเป็นความสุข นะนี่ก็ ต้นบัวนะครับก็ปลูกไว้ทุกอย่าง นะครับผมนี่นิยมไม้แดกไม่นิยมไม้ดอกนะครับก็ปลูกไว้ นะครับ เหลือก็แบ่งปันเพื่อนบ้านกินกันไป นะฮะ หลังบ้านได้ยินเสียงไหม นกกวักเยอะมากครับนกกวัก แล้วนี่ครับมะพร้าวของผมนะครับเห็นไหม กำลังออกจันทร์ออกดอกนะครับนี่อยู่มะพร้าวริมคลองนะนี่ ริมคลองหัวหมากน้อยนะครับ ผมมีมะพร้าวอยู่6ต้น นี่ก็มะพร้าว นะครับยังเล็กอยู่อันนี้ก็มะพร้าว อันนี้มะม่วงนะครับกำลังออกลูกเยอะแยะเลย นะครับนี่อยู่ริมคลอง นี่ฮะนี่ก็มะพร้าวอีกต้นหนึ่ง ท่านรู้ไหมต้นอะไรนะครับภูมิใจเสนอเลย ต้นอะไรครับ ต้นจากครับนี่ต้นจาก อย่างนี้เลย นี่ครับกำลังออกลูกเลยนะครับนี่ลูกจาก นี่ นะครับเดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยแล้วก็จะค่อยตัดมาเอามาแกงไก่แกงหมูกะทินะครับเอามาเป็นผักเคียง นะครับสุดยอดเลย เนี่ย เห็นไหมลูกจากเนี่ยครับ เนี่ย ปลูกเอาไว้หลายปีแล้วครับเนี่ยอยู่ริมคลองเลยครับ นี่ฮะจากที่เอามาเป็นมุงจากบ้านเนี่ย ต้นเนี่ยเอายอดมา ทำเป็นยอดจากสูบบุหรี่มีหลายหัวนะครับข้างในนู้นนะเห็นไหม นั่นก็1 2 3 4 5หัวแล้วที่เป็นหัวลูกจากครับ และนี่คือมะพร้าวที่เป็นต้นปฐมนะครับคือต้นแรกที่ปลูกไว้ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ โน่นขึ้นไปนะครับมีลูก อันนี้ลูกสุกลูกอ่อนลูกแก่ เต็มไปหมดเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ จากต้นนี้ก็มีต้นหนึ่งต้นนี้ก็กำลังแทงจันทร์แล้วเหมือนกัน นะครับนี่เห็นนะ ครับติดลูกแล้วเหมือนกันเนี่ยครับ นี่ มะพร้าวน้ำหอมเป็นลูกของต้นข้างเคียงเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ต้นนี้ ก็ได้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ เอ็นลงไปในคลองแบบนี้เลยนะครับนี่ก็ ลูกมะพร้าว นี่ นะ นี่กำลังแตกเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ออกแล้วเสีย อันนี้เสีย นะครับออกแล้วไม่ติดลูก นะครับอันนี้ติดลูกติดจันทร์มีผึ้งมาดมดอมกลิ่นเกสร ต้นนี้ก็ดก ก็ใส่ปุ๋ยให้อยู่ครับ นี่คือต้นมะพร้าวมีต้นที่1ที่2ที่3ที่4 4ต้นที่ ทานได้เรียบร้อยแล้วนี่มะพร้าวริมคลองของเรานะครับ นะฮะนี่ครับ แล้วก็นี่คลองของกทมคลองหัวหมากน้อยนะครับก็น้ำแห้งหมดแล้วครับนี่ น้ำแห้ง นี่ นะครับน้ำแห้งหมดเลย นะครับ อันนี้ถางมะพร้าว เก็บขึ้นมานะครับ จะเป็นทางเดิน นี่ก็ต้นกล้วยครับ แล้วก็นี่ก็มะม่วงอีกนะครับมะม่วงเบาเยอะแล้วครับ กินไม่หมดครับ นี่ครับผักสวนครัวรั้วกินได้ข้างล่างอ้าวกุ๊กกู เดินอยู่นี่แหละเดี๋ยวได้ทาน เดี๋ยวได้กินข้าวลูกนะเดี๋ยวได้กินข้าว นักข่าวเดินตามอยู่ไปเขี่ยต้นกะเพรานะเดี๋ยวไปเขี่ยนะลูก ช้ามาแล้ว ถ้าเราไม่เห็นมันก็จะขันให้ได้ยินว่ามันมาแล้วนะมันขันขึ้นบนยอดไม้แล้วขัน นะครับ มันจะขันบอกว่ามันมาแล้วนะ ก็มาเดินเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวเอาข้าวสารให้กินไข่พวกไม่ค่อยเอา มันก็ให้มันกินเหมือนกัน กำแพงอันนี้ก็ไม่เข้าพวกก็ต้องไปให้อาหารมันต่างหาก มาลงไป นู่นน่ะตัวเนี้ยตัวที่เดินเนี่ยเดี๋ยวเอาอาหารมา เดี๋ยวมาเคาะตรงนี้ให้มันวางกินบนกำแพงไอ้ตัวนี้อยู่บนกำแพง กินบนกำแพงตัวนี้ กินเลยกูกิน นะ ไล่กันอยู่นั่นน่ะ ไล่เพื่อนไม่กินไม่ให้เพื่อนกินด้วย ตัวนี้ก็ไม่เข้าพวกกับใครนะกินอยู่ตัวเดียว ไอ้ตัวนี้ตัวไล่